ยังเงียบอยู่เลย อันนี้ไม่ได้นะใหญ่เกินไปแล้วที่บอกยังเล็กอยู่เลย
เขาจะมีเขาเรียกว่าอะไร ใบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นก้านนะ
มันคือต้นอะไรนะลุงต้นนะต้นอะไร
ฮะ ไม่รู้ชื่อ
ต้องคนปลูกอย่างเดียวถึงรู้
รู้แต่ว่าเป็นต้นสี
เนี่ยเทียบเลยใบเล็กไปน้อยใบแต่นี่ต้นเล็ก
ต้นนี้กระถางนี้ก็สวย ต้อง ตบ
อืม
ก็เข้าท่าดีนะ
อีเนี่ยเลี้ยงไว้
อบได้แหละ
มีความแบบอุ่นๆ กระท่อมก้านแดง
หนู ยายนอน
นี่เย็นแล้ว ไอ้นี่ มึงจะหาย
มึงจะเฮาอีกนานไหม
มันไม่นอน
ก็มันพันยังไง
แต่ก็ยังไม่ออก นี่จะเลย เดินหอมอ่ะ
ซื้อแล้ว เรือนใบเบยแข่ง
แล้วก็ลงหมดเลยไปซื้อยังไงก็ นะ
ก็เนี่ยถ้าเนี้ยไม่มีใครเล่นเฟซมีกลุ่มขายต้นไม้อยู่นะที่แหละ
อันนี้ลุงมีแรงไข่อ่ะ
ยังไม่มี
ถ้าใครเล่นเฟซไม่เป็น
อ๋อ
อันนี้ก็ขยายไป
นี่แหละ
ขยาย
เพราะว่าห้องผมทางบ้านผมก็มีกลุ่มขายต้นไม้นะที่ลงขายกัน
ขายดีนะ
นัดกันขายดีนะ
แต่ตอนนี้ก็แบ่งให้มันเยอะๆก่อน
ขยาย
เออขยาย
อันนี้ก็ขยายขึ้นมาประมาณนี้
เนี่ยขายได้5-6 สิบตังค์ต้นอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนี้
ต้นเล็กน้อยนะขาย
ของฝาก ได้ของฝากแล้วครับ
เก็บมะพร้าวของมะพร้าวนะ อ๋อเป็นอย่างนี้นะครับ
ข้าจำไม่ได้ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง แต่ฉันขอเพียงแค่รู้เท่านั้น เขาความรักเขามาก ขอแค่เขาได้รับคำตอบ เสียใจมาก ถ้างั้นเดี๋ยวเราพักแป๊บคิดถึงเรื่องนี้ข้าก็